โอ้ยผักเสี้ยนเนี่ยของโปรดของแม่เพ็ญเลยนะ ผักเสี้ยนฝรั่งค่ะทุกคนกำลังขึ้น เริ่มขึ้นแล้วเนี่ย อ่อนๆ ไปเก็บกัน เนี่ย ตรงนี้เป็นป่าเล็กนะ เดี๋ยวจะพาไปป่าใหญ่วันหลังก่อน วันนี้ป่าเล็กไปก่อน โอ้ยผักเสี้ยนเนี่ยของโปรดของแม่เพ็ญเลยนะ ป่านี้ใช้ได้เลยค่ะทุกคนนี่ นี่งามมากเลยนี่ เนี่ยผักเสี้ยนทั้งนั้นเลยกำลังออกนะคะ ใบงามเอเล่เลย เนี่ย แต่ว่ามันเป็นหย่อมเล็กๆ ยังไม่ถึงป่าใหญ่ โอ้ยจับไม่ติด โอ้ยดูดอก โอ้ยงาม รถวิ่ง โอ้โหดูยอดมัน โอ้ยงามมากเลยค่ะดู ต้นมันใหญ่ดูงามงาม นี่ นี่ ขึ้นเป็นหย่อมๆ